ต้มแซ่บกระดูกอ่อน เราจะนำกระดูกอ่อนไปลวกน้ำแล้วพักเอาไว้ ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดเราก็จะใส่ข่าตะไคร้ลงไป ตามด้วยกระดูกที่เราลวกน้ำเอาไว้ลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ผงปรุงรส เคี่ยวไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่เห็ดตามชอบ เดือดเราก็ชิมรสชาติ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูด แล้วยกขึ้นพักเอาไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นำพริกขี้หนูแห้งลงไปคั่วให้หอม เวลาทานก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว พริก ผักชีฝรั่ง ปรุงรสตามชอบ เป็นอันเรียบร้อย ต้มแซ่บกระดูกอ่อน